การกันได้นะครับจากนี้พบกับน้องปูและน้องดวงจรัสคุณจำรูนนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้หลังจากที่มเหสวน ได้พาพระราชธิดา หลบหนีไปและให้สัญญาไว้ว่า หากว่าโตขึ้นมาจะให้แต่งตัวเป็นชายนะครับสมมติว่าตอนนี้โตขึ้นมาแล้ว ต่อให้น้องบูรับบทนะครับเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงกันไปเรื่อยนะครับ จากองค์นรสิงห์หน้าปาน ขอบคุณมากๆครับคือคุณวัชราที่เป็นเจ้าภาพลิเก ครับช่วยเหลือทางวัดครับรายได้พระป่าเก้าอี้เป็นของทางวัดทั้งหมดครับพี่น้อง
สุริฉัน ไม่ค่อยชัวร์ มาแต่งตัว เป็นชาย พ่อคุณโจร แกคงจะหมาย กลัวคนทั้งหลาย ดูหมิ่น ฉันกลัวตำรวจ จะกลวดไล่ เพราะพ่อ นิสัย เป็นโจร ไม่อยากให้พ่อเป็นขโมย ประเดี๋ยว ต้องโดน ยิง ชอบพาลูกน้อง ตามคน ทำไม พ่อปนเขากิน ทุกวันนี้